ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้า คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่นเกม minecraft นะครับผมนะที่ผมไม่ได้เล่นนานเพราะว่าเกม minecraft ที่ผมเล่นมันบั๊กนะครับผมนะผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่มันบั๊กผมก็เลยต้องลบเกมแล้วก็โหลดใหม่นะครับ มันถึงเล่นได้นะ แล้วก็ map ที่ผมเอาชีวิตรอดอ่ะที่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สาม มันก็หายไปด้วยนะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ต้องทำใหม่เพราะเกมมันบั๊ก <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเกม minecraft ตอนนี้ไม่บั๊กแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นได้ปกติแล้ว ซึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันดี โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตามหาหมู่บ้านกันนะครับผมนะก็ เฮ้ย นี่ไงหมู่บ้าน เจอแล้วครับ นี่หมู่บ้านนะ ก็เดี๋ยวแผนในวันนี้ผมจะมาระเบิดบ้านหมู่บ้านกันนะ <laughs> เป็นไงล่ะ ผมจะมาระเบิดบึ้มบ้านหมู่บ้านกันนะครับ ดูดิ ระเบิดหมู่บ้านให้กระจุยเลย <laughs> โอเค สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับในการบึ้มหมู่บ้านนั่นคือไฟแช็กกับระเบิดนะครับเดี๋ยวมันเสียงเสียงดังเสียงดัง โอเค เดี๋ยวผมจะมาบึ้มหมู่บ้านนี้กันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนที่เราจะไประเบิดหมู่บ้านนะ เดี๋ยวเรามาทำการ วางระเบิดกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะก็ไป เดี๋ยววางระเบิดในบ้านเลยนะครับ ผมปรับมุมมองให้มันกว้างๆนะ นี่ จะวางระเบิดเข้าไปในบ้านนะครับ พอถึงเวลาผมก็จะจุดไฟแช็กนะครับ ทีนี้มันก็จะระเบิดตุ้ม เละเป็นโกโก้ควันเลยนะครับผมนะ ก็จะระเบิดตุ้มตุ้มเลย <laughs> ขอใช้เวลาในการวางระเบิดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับในตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอ่อ <laughs> วางระเบิดทีที รอบหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่กระจุยแน่นอนนะครับ <laughs> ดูดิ วางแบบเยอะมากอะ ในบ้านแล้วก็นอกบ้านทุกที่จะมีระเบิดหมด เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหมู่บ้านแห่งนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทำการหยิบไฟแช็ก แล้วก็จุดแล้วครับจุดแล้วยังไงเนี่ยระเบิด ตูม โอ้โห โอ้ โอ้แหลก โอ้โหเละเป็นขี้เลยครับ โอ้โหดูดิ โหเป็นหลุมแบบ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ยังเหลืออยู่เดี๋ยวเราจะวางระเบิดแล้วก็บึ้มมันต่อครับ นี่ ผมจะให้มันไม่เหลือเลย ตูม อ้าวสุดท้ายมันก็ยังเหลืออยู่ดี เฮ้ยตรงนั้นผมยังไม่ไม่ได้วางนี่หว่า ต้องวางระเบิดครับ นี่ตรงนี้ผมยังไม่ได้วางเลยนะ ทำการวางระเบิดครับ เละ บอกเลยเละ ไม่เหลือครับไม่เหลือ โอเคผมวาง นอกบ้านแล้วนะ ในในบ้านผมไม่วางแล้วกันวางแค่นอกบ้านพอผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่กระจุยแล้วล่ะถ้าวางนอกบ้าน โอเค มาดูกัน ตูมโอ้โห เละครับ ดูสภาพหมู่บ้าน เฮ้ยตก โอ้ย ตกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ